ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในช่อง OZONEOVERLOAD นะครับผมนะ เรียกได้ว่าหายไปนานมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับ เกม Free Fire นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เล่นนานด้วยนะ ไม่ได้เล่นนานขนาดไหนก็เนี่ย ขึ้นอะไรนะ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยินดีต้อนรับกลับมานะครับ คือผมเนี่ยไม่ได้เล่น Free Fire ต้อง 18 วันนะ หรือว่าประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับผมนะ พอกลับมาเล่นอีกทีก็ขึ้นแบบยินดีต้อนรับกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมนะ เห็นเสียงผมแปลกๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ คือผมเจ็บคอนะครับ แล้วก็เป็นหวัดด้วยนะ แต่ว่า ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมทั้งสองอาการนะทั้งเป็นหวัดแล้วก็เจ็บคอนะครับผมตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ แค่กินยาชนิดก็หายนะครับผมนะ เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอาวุธที่แบบเป็น skin อัปเกรดนะมีอยู่กี่กระบอกนะ มี1 2 3 4 5 6นะครับผม7 8 9มี9กระบอกนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็จะเป็นกระบอกที่10แล้วนะครับ กระบอกที่เพิ่งเข้ามาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยคือเป็นM188 เก็บครบรอบ5ปีใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหเอฟเฟกต์นานยัง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เอฟเฟกต์ยังไม่หมดอีกเหรอ อ๋อโอเคหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นลูกซองที่บวก damage 1อัตราในการยิง1แต่ว่าลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ทีนี้ skin ปืนต่อไปที่จะอัปเดตนะครับผมก็คือ AN94 นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยว ผมเนี่ยจะให้ดูนะคะเป็น skin ใหม่นะ น่าจะอัปเดตมาใน patch หน้านะครับผมนะแล้วก็กิจกรรมของฟรีนะครับสำหรับ อวตารหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็เปิดให้ ทำภารกิจกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปทำนะ ก็จะได้แลกของฟรีประมาณวันที่ 17 ถึง 18 นะ ก็น่าจะ วันเสาร์อาทิตย์นะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไปกัน และนี่นะครับก็จะเป็นกล่องศพนะครับผมสำหรับ AN94 นะ แล้วผมก็ลืมบอกนะครับ ขออนุญาตคลิปนี้จากรูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอจากช่อง Overzone นะครับ เดี๋ยว ทิ้งเครดิตไว้ให้นะคะผมในใต้ลิงก์คลิปนะครับ ตอนนี้ก็ขอไปแล้วนะที่คอมเมนต์นะครับ นี่ก็จะเป็น กล่องศพนะครับผมนะ เปลวไฟที่จะเผาไหม้ชั่วนิรันดร์นะครับ หรือช่วงอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นชั่วนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น skin มอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งก็เท่ใช้ได้เลยนะ แต่เอาจริงไหมครับว่ากล่องศพเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแจกฟรีมากเลยนะครับนะ แต่ว่า เท่าที่ผมเห็นเนี่ยที่ผมคิดว่ามันแจกฟรีนะครับนะเพราะว่า มันเนี่ยดูไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์นะครับผมนะสำหรับผมนะอาจจะแจกนะครับแต่ 99.99% เนี่ยไม่แจกน่าจะอยู่ในตู้ของ AN94 นะครับแต่เอาจริงๆเอฟเฟกต์เนี่ยมันไม่ค่อยเยอะนะครับผมมันไม่เหมือนเอฟเฟกต์อันอื่นนะหรือว่าเยอะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะ น่าจะเยอะนะครับผมแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเยอะนะสำหรับเอฟเฟกต์เนี่ยก็อาจจะแจกฟรีนะครับผมนะ แล้วก็จะ skin มอเตอร์ไซค์เนี่ยอันนี้สุ่มแน่นอนแล้วก็น่าจะเป็นของรางวัลนะครับผมรอง เรียกว่าไงรองปืนนะครับผมนะ และนี่ก็จะเป็นปืน AN94 นั่นเองนะครับผมนะนี่เลย ก็จะเป็น เลเวล8นะครับผมเอ๊ะทำไม นี่มันเลเวล8มันมีถึงเลเวล7นะครับผมนะน่าจะ bug อะไรสักอย่างนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเท่มากๆเลยนะจริงๆมีท่าทางด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ และนี่ก็จะเป็น AN94 ของเลเวล1นะครับผมก็ คือมันต่างจากเลเวล8มากเลยนะครับเนี่ยดูดิ โดยชื่อของมันนะครับก็คือ ไม่ใช่ X8 AN94 นะครับผมชื่อของมันก็คือ AN94 Evil Hover หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะเดี๋ยวเราไปดูท่าทางกันเลยนะครับผมนะไปกัน ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วถ้ามีของอะไรอัปเดตมาอีกเนี่ยผมก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมนะจริงๆ patch หน้าเนี่ยผมรู้แล้วนะว่าจะเป็นอะไรนะครับขอ spoil หน่อยแล้วกันนะครับผมว่า patch หน้าเนี่ย OB 36เนี่ย จะมี อะไรนะกิจกรรมนะคะผมที่เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมนี้ที่ไรเนี่ยแจกของฟรีเยอะมากเลยนะคะผมนะก็ลองไปทายกันเอานะคะผมว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะคะผมนะเป็นกิจกรรมที่แจกของฟรีเยอะมากยิ่งกว่าครบรอบอีกนะทุกคนคือยิ่งกว่าครบรอบ5ปีนะคือแจกของฟรีเยอะมากเลยนะคะผมนะเอาก็ลองไปทายกันดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเฉลยทีหลังนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ